สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราจะไปนาบ้านนางงามพอดีคุณชายตื่นแต่ตีห้าไปเก็บถั่ว ก็เลย อยากให้คุณชายพาไป บอกกับว่าบ่ไปหรอกหากุญแจรถไงบ่พ่อ จะที่ใส่ ไปไว้ไหนวะหาไม่เจอ ก็เลยต้องได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มา เช้าเช้า ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปดู ตากับยายเก็บถั่วซึ่งพึ่ง เพิ่นว่ามันได้หลายแห้งบ่จากเขาจังไดเพิ่นสิเอามาขาย หน้าบ้าน บักถั่วคนก็ซื้อนำดีเด้อพี่น้องกำละสิบบาท กำใหญ่ มันเป็นบักถั่วขาวตำแล้วมีน้ำ แบบที่เราซื้ออยู่นำตลาดเนาะประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ แต่ว่าอยู่อยู่ตรงพุ่นดินดินมันบ่ได้หอมคือบ้านเราเด้พี่น้องยามตำออกมาแล้วมันก็ เฉยๆ แต่ว่าบักถั่วทางนี้ บักถั่วบ้านเราเนาะขี้ดินอีสานบ้านเราตำออกมาหอมห่วยๆเด้อล่ะ เอออันนี้เพิ่นปลูกหยังนี่พี่น้องมึงนี่นะ ปลูกบักแตงบักแฟงบักเบอร์บ่ แถวนี้ อันนี้ปลูกบักเบอร์ แถวนี้แต่น้อยๆแต่น้อยๆตะกี้น้องก้อยน่ะมามาหาบน้ำเด้อนี่พี่น้องเด้อ อันนี้หน้าแม่ประเดิม ตะกี้มาหาบน้ำจ้ะ อันนี้ หน้าแม่ประธานทั้งที ทั้งทีเนาะมาหาบน้ำน้ำสางแซ่บ แต่น้อยๆตะกี้แถวนี้น้ำสางแซ่บตื่นขึ้นมานี่ต้องมาเอาน้ำสาง มาเอาน้ำแต่เช้า ยามตื่นมาเพราะว่า น้ำมันออกยามมื้อเช้าเนาะมันบ่ขุ่นสวยมาคนตักหลายมันสิขุ่น <laughs> เว้าถึงตะกี้ว่า นี่พี่น้อง อันแดงๆที่เพิ่นเปิดไว้นี่คือเอาไว้กันไอ้นั่นนะคะ เอาไว้กันกันพวกแมลงที่จะเข้าไปกัดพวกงัวพวก ควายเนาะค่ะควาย ควาย ควายตัวใหญ่ควายสิซน อันนี้ก็จะผ่านมานี่ก็จะเป็นวัดป่านะคะ ซึ่งหาเห็ดก็ได้นะคะ ลาดยางเบิดละ เนี่ยเขาเอิ้นว่าลาดยางเบิด เหลือแต่ทางแดง พี่น้องอนุโมทนาบุญกับบ้านพี่น้องนะคะ กำลังสิสร้างเมรุ บ่ได้เฮ็ดแต่เช้าก็สร้างเรือนหอใสเบิด จืดบ่พาเข้าไปเบิ่งดอก วันนี้น้องก้อยสร้างพระใหญ่ พระใหญ่แหน่ ระฆังใหญ่แหน่เนาะพี่น้อง ถ้าสิ บ่ทันได้ไปจังหัน บ่ทันได้ไปบิณฑบาต เมรุเนาะค่ะพี่น้อง มารอบหน้า เดี๋ยวสิถามพวกหมู่คู่พวกแม่แม่ทั้งพู้นผู้อยากร่วมอนุโมทนาสร้างเมรุเนาะค่ะ บ่ทันแล้วเป็นแนวใดเนาะ ก็จั่งเห็นมีผ้าปกผ้าป่าอยู่ มันต้องมีแล้วเดี๋ยวมันจั่งอยู่ดีมีแรง อิโตนผู้เพิ่นตายไปแล้วสิไปจูดกันอยู่ไส เพราะว่ามันอันนั้น หน้าฝนมันยากเดะ โอ้โฮ ตายแล้วเขาด่าแล้วนี่น่ะ เออ เจ้าของรถเขาก็สิด่าแล้วบัดนี้ รถข้อยล้างดีดีอยู่มันเปื้อน ก็ช่างหำมันเถาะ ไอ้ โอ๊ย ตาย เปื้อนมันเปื้อน อาสิราดให้เบิดก็บ่เบิดเนาะ เหลืออยู่แค่นี้หนึ่งก็บ่ราดให้มันเบิด <laughs> ข้าวก็งามงามพี่น้อง ดอกไม้ดอกตอก อาชีพหลักก็คือเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกผักลงตลาด คันมีราคาแหน่ก็ถือว่าดี แต่ว่าช่วงที่หน้าร้อนเนาะ แถวนี้เฮ็ดบ่ได้เลยเดะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดผักบ่ได้เลย เพราะว่ามันอันนั้น อากาศมันร้อนผักมันลวก ซึ่งน้องก้อย คันแม่นน้องก้อยมาอยู่ สิเฮ็ดเป็นมุงหลังคา ทำเป็นโดม โดม เราบ่ได้เฮ็ดเป็นโดมแบบว่าพลาสติกคืออยู่ฮอลแลนด์ดอก แต่ว่าเราสิเฮ็ดเป็นอันนั้นนะ เฮ็ดเป็นโดมแล้วก็มุงผ้าสลัมดำดำจั่งซั้น พอได้กันแสง อืม พอได้กันแสง กันแสงแดด ผักก็สิงามเดะ ผักสวยแล้วก็ด้านข้างก็จะไม่มีแมลงนะคะ เจ้าถนน ตื่นแต่เช้าแท้เนาะเจ้าถนนนี่ อืม อย่ามากัดแม่เด้อลูก แม่กัดคืนเดะ รถถ้ามันเราแบบขับเป็นตาย้านหรือว่าขับแบบอันนี้ หมามันสิมาแล่นไล่ แต่สมัยแต่น้อยน้อยจั่งซี้ก็เคยถูกกัดอยู่เดะ เราก็เป็นคนรักสัตว์ <laughs> <laughs> ข้าวงามข้าวงามพี่น้องข้าวงาม เขาเจ้าตัดใบมันเด้อพี่น้องสิบอกสูตรเพิ่นหว่านเอา เออ แต่สิให้งามบ่แท้ดอกเอาซ่อนข้าวเมืองลาวเด้ เพราะว่าเพิ่นดำเอามันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันบ่มีขี้ดิน อันนี้เขาเจ้าหว่านตัดใบเพื่อสิให้โป่งพอมันโป่งแล้วปุ๊บ นี่นะพอโป่งแล้วปุ๊บ ปัญหามันก็คือว่า หญ้า หญ้าตัดใบออกเพื่อว่าข้าวสิได้สูงกว่าหญ้า ก็หว่านปุ๋ยใส่ ก็เอาใจยากคือกันเดะคันแม่นเฮ็ดบ่ดีก็คือหญ้าสูง <coughs> สูงท่วมข้าว <coughs> โอ๊ยคันคอ จนแจ้งเว้ย พ่อกับแม่ก็ เฒ่าแล้วก็จั่ง ลุกมาแต่ตีห้า ป๊านว่าบักถั่วขายได้เทื่อละเป็นพัน เออกำละสิบบาท ถามเทื่อละเที่ยขายได้เทื่อละร้อยกว่าบาทม่วนปานหยัง แบมือ เอาเงินมาเติมน้ำมันแหน่ลูกพันหนึ่ง เอาคือเอาไปหลายแต่ยายก็จั่งบอกขายบักถั่วขายได้ร้อยกว่าบาท <laughs> เว้ากับแม่ เออเหลือหั้นก็สิเอาไปซื้อกินแล้วว่า <laughs> เอ้า รถเราก็จอดหั้นมันจื้นบ่มันแฉะบ่ สบายดีค่ะพี่น้องเอาแล้วเก็บมาเด้นี่พี่น้องนี่นะเห็นบ่ อันนี้คือหน่วยงอๆมันเด้อนี่ เพิ่นแล้วก็สิเอาหน่วยตรงๆมันก็ก็สิเลือกออก อันนี้บ่แม่นเลือกแล้วจักนี่ ไปไปเบิ่งสวนมันเบิ่งพี่น้องเป็นแนวใด อันนี้รถคุณชาย อันนี้รถคุณตา โอ้ย บ่เบิ่งเขา บ่ได้เข้ามาจักเทื่อพี่น้องเพิ่นว่าทางมันแฉะมันจืดอย่ามาเด้อลูกว่าซั่น ถนนนี่ก็พอก็ปรับมาใหม่ คันว่าสิลาดยางก็คือลาดจากหั้นเนาะพี่น้อง ทางพี่ก็อย่าลาดต่อสิโตนงบประมาณหลวง เอาทางส่ำนี้ทางไปนาก็หรูส่ำนี้ล่ะเนาะ อันนี้ บ่แม่นทางไปนาเด้นี่อันนี้อันนี้ทางไปนาบ้านเราคันแม่นอยู่ลาวนี่ทางไปบ้านเขาเจ้าเด้นี่เนาะ ทางไปบ้าน อันนี้มาที่แรกก็ว่ามันต้นอ้อยเด้พี่น้อง โอ้ดีเนาะเพิ่นเอาอ้อยมาปลูกว่าซั่นบ่แม่นเด้อหญ้า อันนี้ช่วงที่เป้เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนพี่น้องหญ้าลำบักใหญ่หนึ่งจับโยนไปมันกินเบิดเหลือแต่กลาง โอ้ตั๊กแตนนี่ก็บ่ค่อยหยอกเด้ กินหญ้าว่ามันงัว กินหญ้ากินดีดี กินคักโอ้มันจืดอีหลีเนาะ พู้นน่ะ ตากับยายเพิ่นปลูกไว้พู้น ปลูกนำคลอง โอ้ อันนี้ก็มีทางหนึ่งไปไปเถียงเขาเจ้านี่นะ อันนี้นาเราสิฮอดแค่นี้ล่ะนี่นะ ลงไปนี่นี่ ลงไปนี่ไปพู้น โอ้ งามบ่พี่น้องข้าวเพิ่นก็ตัด ออก มีแต่ดุดเริงใหญ่ๆทางนี้ก็เริงใหญ่ๆ ข้าวนาบ้านนางามมาเบิ่งข้าว เอ้ เอาเพิ่นเฮ็ดอิหยังน่ะคือ ปุ่มพะแยงดีแท้นี่นะ เออสองตายาย อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกของเลยนะ แต่กี้บ่อนนี้น่ะสูงกว่าถนนเดะเดี๋ยวนี้ต่ำกว่าถนน อันนั้น พู้นตุ้มกุมกุมอยู่เพิ่นปลูกตะไคร้เด้อน่ะหัวสิงเคยหัวสิงไค งามเนาะคือหญ้าคานี่ โอ้ อันนี้บ่ได้ปลูก ปีนี้เฮ็ดเฮ็ดบักพริกบ่ได้ ตายพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ อยู่นำกรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ผักบุ้งนี่มีประโยชน์เด้อนี่ผัดใส่หมูสามชั้นหรือว่า ผัดใส่กากหมูมันหมูเนาะเจียวหอมหอมเนาะผัดจวดลงเนาะผักบุ้งไฟแดง บ่มีประโยชน์นะพี่น้องในบ้านเรานี่เขาเจ้าบ่กินเด้อคนนำบ้าน บ่รู้จักเฮ็ดกิน มื้อวานนี้เฮ็ดกับข้าวให้พ่อกับแม่ อันนั้น ต้มจับฉ่าย แล้วก็ต้มจืดผักกาดดองมะระ แซ่บไปทางต้นลูกเพิ่นว่าผู้เฒ่าสองเฒ่า แม่นั่นมักต้มจับฉ่าย หมูสามชั้นผัดดีดี อันนี้ปกติเพิ่นปลูกพริกเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ อันนี้เขาเจ้ากะกลับหน้าดินก่อน เขาเจ้าก็สิพักหน้าดินก่อนเนาะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีหลายแล้วมันอัน ดินบ่งาม พู้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ เป็นโรงโรงบาล โรงอนุบาลกล้าพริก แม่นหยังแม่นหยังเก็บแล้วล่ะติตา ใส่บักถั่วอยู่เทิงรถนั่นบ่ ยังสิได้น้อยแท้ <laughs> คือว่ามาเก็บแต่ดึก อันนี้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ป้าเตโทลงทุนคักเนาะ <laughs> คือลงทุนคักแท้ <laughs> หัวซะเถอะ ตาคือลงทุนคักแท้ตา ฮะคือพากันลงทุนคักแท้ ลงทุนซื้อนี้เพราะว่ามันจะแมลงจะได้มามากัด เออ ลงรถห้องน้ำ บ่ทันก็สิเป็นบ่อนปลูกผักอ๋อยายเวลาเพิ่นขายหญ้าสองพัน สงสัยหญ้าตัวนี้ล่ะพี่น้องนี่นะหม้องไก่มันมาเคลียร์นี่ เอ๊ะหญ้าก็ขายได้ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะคิดว่าตัวนี้ล่ะขาย ขายหญ้าสองพันเพิ่นว่าให้เขามาตัดเอา ผู้เขาเลี้ยงงัว เอาเบิดเบิดละติยาย บักถั่วสองคลองเท่านั้นเด้ อันนี้พวกนี้มันเขาจะตัดเบิดแล้วพุ่นนะ บักถั่วนี่มันสิเก็บหลายเทื่อแล้วบ่จักเป็นใบเหลืองเบิดแล้วนี่นะ พามาเบิ่งต้นบักถั่ว พุ่นนะมาเบิ่งเฮาเข้ามาเบิ่งให้พี่แล้วหอบหนีทั้งพุ่น แล้วอันนั้นเรียบร้อยแล้ว เก็บเรียบร้อย นี่เด้อพี่น้องสวนถั่ว อ๋อ อืม นี่พี่น้องตามคลองมันแล้วเก็บเบิดละ นี่มันเขาเล่าด้วยนี่ ต้นนี้คือดำงามแต่เราดำเอาด้วยนี่ บักทั่วเบิดด้วยแล้วตัวนี้ เหลืองแล้วตัวนี้ เออ ไปบ่เขียวแสดงว่าเราเก็บขายหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เออคลิปเก็บบักถั่ว เออบักถั่วนี่ ปอยปอยปอย เป็นไงเนาะทั้งพี่ ออกทางนี้เลยดีไหม มีคนนอนหน้าบ่นอ โอ้คอกงัวให้เป็นคอกงัวตัวนี้ ดีเนาะ อ๋อ เป็นทางดีแท้ สบายละอยู่หน้ากระไดโอ้ผู้นั้นลงไปหอดหน้าอีกผู้หนึ่ง อืม นี่เขาคุณตา ช่างเขาตัดด้วยนี่ อ้าว สิมา เบิ่งพี่เบิ่งน้อง สวัสดีค่ะ คุณนะพวกทัว
พ่อจอยมาสาดจะได้สวยเลยดิ
อาพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้ง แม่เก็บมาเรียบร้อยแล้วเด้นี่ บ๊ายบาย